สวัสดีค่ะ พบกับ Aura Thai Story อีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแก้วมีลายทองประจำวันเกิดนะคะ มาฝากเพื่อนๆ เสริมดวงชะตาให้ชีวิตมีความปังเฮงในปี 2564 เสริมดวงความรักรุ่ง เสริมบารมี กราฟชีวิตดีแบบสุดๆไปเลย กับการเลือกลายทองประจำวันเกิด มาเช็คให้ชัวร์ค่ะ ว่าวันเกิดไหนต้องใส่ลายทองแบบไหน พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นคนธาตุไฟนะคะ เหมาะแก่การสวมใส่ทองรูปพรรณลายสี่เสา คดกิจ และห่วงคู่ เพื่อเสริมดวงชะตาให้มีความเจริญเติบโตและหน้าที่การงานและการเงินที่ดี ข้อมือนะคะใส่สี่เสาตุ้งติ้งลงยาค่ะ ต่อกันที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ เป็นคนธาตุดิน เหมาะแก่การสวมใส่ทองรูปพรรณลายคดกิจ ทาโร่ เพื่อเสริมเสน่ห์และวาจาเจรจาเสริมดวงชะตาในการเงินและให้มีความเข้มแข็ง สร้อยคอคดกิจค่ะ จะเหมาะมากๆเลย ผู้ที่เกิดวันอังคาร เป็นคนธาตุลมนะคะ เหมาะแก่การสวมใส่ทองรูปพรรณลายหางกระรอก ผ่าหวายและห่วงคู่ เพื่อเสริมให้บริวารหน้าเกรงขามนะคะ รักใคร่เชื่อฟัง และเปิดดวงชะตารับทรัพย์รับโชค แล้วก็ต้องใส่สร้อยคอผ่าหวายค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน เป็นคนธาตุน้ำนะคะ เหมาะแก่การสวมใส่ทองรูปพรรณลายมีนา ทาโร่ เพื่อเสริมความคล่องแคล่วปราดเปรี้ยว ทำกิจการงานใดก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นรวดเร็ว มีโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย แนะนำให้ใส่สร้อยคอข้อมือทาโร่ค่ะ เหมาะมากๆเลย ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ธาตุลม เหมาะแก่การสวมใส่ทองรูปพรรณลายผ่าหวาย ห่วงคู่ค่ะ เพื่อเสริมความคิดให้มีความคิดสร้างสรรค์ รุ่งโรจน์ทั้งการงาน การเงินและความรักนะคะ แนะนำกันเลยสร้อยคอห่วงคู่ค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัส เป็นคนธาตุดินนะคะ เหมาะแก่การสวมใส่ทองรูปพรรณลายโคชกิจ สี่เสา เพิ่มเสริมความคิดให้มีความสร้างสรรค์ รุ่งโรจน์ทั้งการงาน การเงินและความรักนะคะ แนะนำกันเลยว่าสร้อยคอสี่เสาเนี่ยเหมาะมากๆนะคะ กับคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ธาตุน้ำ เหมาะกับการสวมใส่ทองรูปพรรณลายมีนาทาโร่นะคะ เช่นกัน เพิ่มเสริมความคิดให้มีความสร้างสรรค์ รุ่งโรจน์ทั้งการงาน การเงินความรักนะคะ ข้อมือก็เป็นข้อมือลายมีนานะคะ ก็เหมาะมากๆค่ะ มาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เหมาะแก่การสวมใส่ทองรูปพรรณลายสี่เสา มีนาและโคชกิจ เพื่อเสริมความคิดให้มีความคิดสร้างสรรค์รุ่งโรจน์ทั้งการงานการเงินและความรักปังๆนะคะ สร้อยคอก็เหมาะกับข้อมือสี่เสาลงยาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริคดีๆนะคะ ที่แก้วสรรหาเลือกมาให้นะคะ ใครที่กำลังมองหาสร้อยหรือเครื่องประดับทองนะคะ ประจำราศีเกิดแนะนำกันเลยนะคะ อยากให้รวยๆปังๆไปด้วยกันค่ะ วันนี้แก้วต้องขอตัวแอบไปทุบกระปุกดูก่อนแล้ว ว่ายังพอเหลือเงินไปซื้อทองสักเส้นหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ หวังว่าเราจะพบกันในคลิปวิดีโอต่อๆไป ถ้าอยากเจอกันในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สำหรับวันนี้แก้วต้องขอตัวก่อนแล้ว สวัสดีนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย